มีเดียวเท่านั้น
โหดูมีดเดียวครับ
มีแรกหลังจากเก็บวันนั้นมาหาเอาไปขายปุ๊บมาขายมีเดียวพอดู
ครับ อืมมีดเดียว ดูครับ ชี้ได้ใช้
นี่เอเวอเรสต์เท่านั้นไปดูบทเจือกับไปดูขวดอยู่ห้างเลย
<laughs> เอเวอเรสต์ทั้งนั้นเนาะพี่เนาะ เนาะนี่มีดเดียวอะพี่
นี่มีเดียวกับหลังเก็บวันนั้นไงแต่น้องขีด
โอ้โหมีดเดียวนะครับ ส่วนพี่เพิ่ม
ดูนะ
อยู่บ้านไซไซแก้วกันแบบ
ไม่สายครับ
ห้วยทรายนะครับเนาะอ่าอันนี้เป็นตำบลท่าทรายอ่ะพี่
ตัวอ้อดอนใช้ครับ
อ๋อตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับ ดู
ไหลไปมีดเลยเนาะ
หลายตัวมีดเลยครับ
เนี่ย
โอ้โห
เอเวอเรสต์ทานายางครับ ใจท้านะครับดูบ่มาตัน
<laughs> โอ้โหดูโอ้โห <laughs> ดูกันไหล
อืมเอเวอเรสต์ทานายาง
เอาเอวเลียดเท้าเนาะ
ครับใจท้านี่ใจสูท้า
ครับ ใจสูทานะครับพี่เพิ่มใช้การทานะครับเนาะดูกันไหล
ญี่ปุ่น
โอ้โห ไหลตามมีดเลยนะครับ
ครับเกี่ยวยังนิ่มเลยคิดดูแหละ
ครับ
นิ่มจะนิ่มอยู่
นิ่มใจดีเนาะพี่เนาะ
ครับจะดี
ใจดีครับ
วันนี้พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเมื่อซื้อเอเวอเรสต์ชนิดน้ำขนาด หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ขวด ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรี กระบอกฉีดแรงดันขนาด สอง ลิตร หนึ่ง อัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ คิดจะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพารา ปกป้อง ดูแลสวนยางที่คุณรัก คิดถึงเอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์